ว่าไงน่ะ
เออฉันอยากจะจบปัญหา วันนี้น่ะสองสามวันที่ผ่านมาพวกเราอาจจะมีปัญหากันนิดหน่อย ฉันอาจจะไปจับคนคาราวานของนายมาสองวัน
ใช่แล้ว
แต่ฉันก็มีเรื่องระแคะระคายของฉันเหมือนกัน เพราะว่าวันที่ฉันพารัสตาขึ้นไปร้องเพลงบนเขา ฉันกลับมาฉันก็เจอเพื่อนฉันนอนสลบอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าฉันจะไม่ถือโทษอะไรพวกนายแล้วกันนะ วันนี้พวกฉันจะมาแบบตรงไปตรงมานะไม่มีแผน ไม่มีเปิดก่อน พวกนายว่าโอเคหรือเปล่า
ข้าโอเคน่ะ
จำนวนคนเท่ากัน พวกเจ้ามีกันกี่คนน่ะ
แฟร์ดีน่ะพวกข้ามีเก้าคนน่ะ
ได้นะไม่ต้องเดิมพัน
ถือว่าเป็นกระชับมิตรแล้วกันนะกับเรื่องที่มันผ่านๆมานะ
ที่ฉันนัดพวกนายมาวันนี้เพราะว่าฉันไม่อยากให้พวกนายรู้สึกว่าพวกฉันเอาเปรียบอะเพราะว่าอย่างวันก่อนพวกนายก็มากันแค่ไม่กี่คนใช่ไหม
มา
วันนี้
ห้าคน
จำนวนเท่ากันอะมันจะได้รู้สึก fair game ดี
ดีน่ะ เจ้าก็ดีเลยนะ เป็นคนที่ดีเลย
หน้าตาเหรอ
ความคิดน่ะ
อ๋อ
โอ้ย
เข้าใจแล้วนะขอบใจนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครอี้นะ
รีบๆหน่อยนะข้าข้าศึก
ได้เลยนะเออพอดีสหายข้าเป็นเด็กอนามัยกัน
ไม่ชมข้าบ้างเหรอ
เจ้าก็ดีนะ
หล่อหรือเปล่าล่ะ
หล่อนะหล่อลื่นเลยนะแต่หล่อน้อยกว่าข้านิดนึง
อืม
โอ้ย
ที่ข้าปิดหน้ากากเพราะว่ากลัวพระเจ้าอายน่ะ
หรือว่าเจ้าฟันเหยินน่ะ
บ้าเอ้ย
ตายเหอะ
ตลกหรือไงนะ
โซ่
เอ้ยใจเย็นอ่ะ
นี่ใจเย็นใจเย็น
หรือไม่ต้อง fair game กันดีนะ
ใจเย็นเย็นๆสิ
ว่าข้าไม่หล่อข้าไม่ว่านะแต่ว่าข้าไม่เท่ข้าไม่ยอม
เอาล่ะเจ้าเท่น่ะ เท่ที่สุดเลยน่ะ
ยอมก็ได้
แค่พอนโชก็เท่แล้วนะ
ที่เขาปิดปากเขาไม่ใช่ฟันเหยินนะเขาปากเบี้ยวนะ
อ้าวจริงหรือ
ถ้า story พวกเดียวกันเองนี่ผิดหรือเปล่า
เอาไว้นะนะเอาเป็นว่า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน่ะพอดีมีคนกำลังรีบอยู่นะ
ข้าล้อเล่น
เราจะ
ได้ได้
ตรงไหนดี
อยู่ตรงไหนดี เอาไง
ตรงนี้เลยก็ได้นะ
คุยกันเลยนะ
ข้ามีเรื่องจะถามนะคนไหนชื่อเบอร์นาร์ดน่ะ
ข้าเนี่ย
เบอร์นาร์ดเจ้าใช่คนที่ข้าเคยให้ม้าไปหรือเปล่าน่ะ
ทีเจใช่หรือเปล่า
ใช่น่ะ
ใช่แล้ว
ม้าข้ายังอยู่ดีไหม
ยังอยู่ดีเนี่ยอยู่กับลาสต้าจำเลยรักของ Bosso เนี่ย
โอ้ให้ตายเหอะ
นี่เอาม้าข้าไปผู้หญิงได้ยังไงอ่ะข้าบอกไว้แล้วใช่ไหมว่าไม่ให้น่ะ
เพราะว่าข้าเอ่อข้ามีม้าตัวใหม่แล้วเนี่ยแล้วข้าไม่ได้ใช้ทีเจเลยเนี่ย
ส่งต่อว่างั้น
แล้วนางเพิ่งอพยพมาพอดีเนี่ย ก็เลยส่งต่อนะให้นางดูแลให้ดีๆนะ
ลืมเก่าน่ะ
เอาไปต้มกินซะดีกว่านะ
ดูสิ
โอเคนะ
จะมีคนนึงแหละ
ถือว่า
เขินตัวปิดอยู่
ถือว่าได้ทำได้ดีน่ะ ส่งมอบต่อน่ะ
ใช่นะเพราะว่าก็ให้นางคนที่ข้าไว้ใจดูแลต่อนะ
ดีแล้วนะ
ดีแล้วน่ะ วงละวง
คาบิบาร่า คาบิบาร่า
จูเนียร์
คาปิบาร่า
เอา
ไปเขาเขาวิ่งเอ้ยเขาวนขวานะเขาวนขวานะ
เอ้ยเดี๋ยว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 อ๋อเขาเข้าที่เปล่า
ไม่ส่งสัญญาณ
เข้าที่พร้อมหรือเปล่า
ที่น่ะ หลังบ้านหลังบ้านหลัง
น้อย
ช่วยนะช่วยนะ
โอ้ย โทษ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 
เฮ้ยเฮ้ยจัดเองไอเวน
หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญหามาเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครสารตัดสินเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรน่ะที่ข้าแพ้เพราะว่าข้าไม่กล้ายิงเจ้าน่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงน่ะ
แต่ก็เห็นถ้ายิงถ้ายับเลย
ไม่ยิงข้ายิงเสาน่ะให้มันสมจริงน่ะค่าการแสดงน่ะเมื่อกี้น่ะ
อ๋อเป็นการแสดงใช่ไหม
ข้าเห็นเจ้าหลบอยู่หลังเสาไม้ข้าก็เลย ยิงตรงเสาเลยน่ะ
อือฮึ
ยิงขู่น่ะให้เจ้าวิ่งไปวิ่งไปเสาอื่น
แสก หน้าหรือเปล่า เออ ฉันว่าจะกอดปลอบใจคุณแต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
คนเยอะน่ะอายเขา
อือฮึ
แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
โอ้ ขอบคุณคุณบอสโซ่นะคะ
ยินดีน่ะไว้เจอกันใหม่นะฉันอาจจะ เข้าลงนอนแยกย้ายกันเลยนะเดี๋ยวนะ
อ่าฮะไว้เจอกันใหม่เพราะจ
เจอกันใหม่ ฮะ พ่ออะไรนะพ่อนมวัว
จำเลยรัก
เธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญ